ฮ่องเต้มาถึงหอจิ้งฮวากำลังจะเข้าไปข้างใน จู่ๆมีคนวิ่งชนไก่จนตายตกอยู่เบื้องหน้า ฮ่องเต้แม้จะตกใจเพราะไม่เคยเห็นไก่ตายมาก่อน แต่ก็ไม่คิดเอาเรื่องจึงไล่ไป เมื่อเข้าไปเห็นนางเอกยืนอยู่กับพระเอกก็ไม่สบอารมณ์ เพราะต้องการเพลิดเพลินกับดนตรีของนางเอก นางบอกบทเพลงนี้จะสมบูรณ์ ต้องมีขลุ่ยไผ่ของพระเอกบรรเลงร่วม และกล่าวว่าดนตรีเหมือนดีกา ฮ่องเต้ใจกว้างคงยอมรับบทเพลงที่หลายหลากเหมือนกับฟังความรอบด้าน ระหว่างบรรเลง นางเอกกระตุ้นเตือนให้นึกถึงสิ่งที่ฮ่องเต้ทำตั้งแต่เด็ก ที่ติดตามอดีตฮ่องเต้ไปช่วยชาวบ้าน สร้างสะพานคัดลอกตำราให้เสี่ยวเถียน ทำให้สตรีมีการศึกษาทั้งหลายได้รับโอกาสไปด้วย จนมาถึงศึกป้อมพัวเฟิง เกิดสงครามมากมาย นับแต่นั้นกำลังของชาติก็เสื่อมถอย และความจริงเสี่ยวเถียนเป็นคนรัฐฉู่ จากศึกสงครามทำให้ไม่เหลือชายฉกรรจ์ในหมู่บ้าน แถมสิ่งก่อสร้างต่างๆ ที่ฮ่องเต้เคยสร้างไว้พังทลายหมด ชาวบ้านหนีภัยสงครามจนเหยียบกันตาย ฮ่องเต้ฟังจนน้ำตาจะไหลและบอกให้หยุด ด้วยความโกรธจึงด่าว่าที่พวกนางเพียรพยายามทำขนาดนี้เพื่อจะหยุดสงคราม การที่แคว้นจะอยู่รอดได้ก็ต้องทำสงคราม พระเอกกล่าวว่าการชนะด้วยกำลังและชั้นเชิงจนตีเมืองได้ เป็นคำพูดแต่โบราณ เหตุใดฮ่องเต้จึงหลงลืม นางเอกเสริมว่าหากเกณฑ์ราษฎรทั้งเมืองมาทำศึก จะทำให้เกิดทุกข์เข็ญ แม้แต่ซากสัตว์ที่ตายแล้วฮ่องเต้ยังตกใจ แล้วประชาชนที่ต้องเอาชีวิตไปทิ้งที่สนามรบล่ะ ฮ่องเต้จึงรู้ว่าอุตส่าห์ลงทุนฆ่าไก่ก็เพื่อจะเกลี้ยกล่อม อ้อมค้อมมากมายก็ขอให้พวกนายเอกบอกมาว่าจะใช้วิธีอะไรดีกับเรื่องนี้ พระเอกยกตัวอย่างให้ได้คิด ทหารหนึ่งนายสวมเกราะกับกระบี่คมในมือ สู้กับคนแก่ห้าสิบคนใครจะชนะ ฮ่องเต้ตอบจำนวนเยอะกว่าย่อมได้เปรียบ พระเอกตอกไข่ด้วยหินใบแล้วใบเล่า แล้วเมื่อไหร่หินจะแตก นางเอกเสริมว่าเหตุใดจะเอาไข่ไปกระทบหิน หากฝึกทหารอย่างดี แล้วเอาชนะด้วยชั้นเชิงจะเป็นยังไง ฮ่องเต้เริ่มสนใจ เพราะไม่เคยมีใครพูดถึงเรื่องนี้เลย จึงขอคำแนะนำจากพระเอก แล้วเรียกอารักษ์มาคอยจดสิ่งที่ได้คุยกับเขา พระเอกกล่าวว่าหากมีอาวุธเกราะป้องกันชั้นดี ย่อมทำลายศัตรูได้ แต่หากโจมตีรุนแรงคงไม่อาจรักษาไข่ไก่ที่บอบบางด้านในไว้ได้ แต่ด้านในคือไข่ต้ม เปรียบได้กับความคิดที่อัดแน่น พระเอกยกตัวอย่างว่าการรวมใต้หล้าเป็นหนึ่ง ไม่ใช่แค่เพียงขยายอาณาเขตเพียงเท่านั้น แต่เป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมต้าเซิงออกไปทั้งเสื้อผ้าอาภรณ์ ภาษาและประเพณีให้ทุกคนได้ใช้ หากต้าเซิงแข็งแกร่งพอก็รวบรวมใต้ล่าได้ หลี่ยงที่แอบฟังอยู่ยังทึ่ง ที่พระเอกมีความคิดไม่ธรรมดา ฮ่องเต้ชอบใจกับคำแนะนำของเขา จึงแต่งตั้งให้เป็นเสนาบดี หลี่ยงรู้สึกเสียใจที่อุตส่าห์ทำเพื่อต้าเซิงมานาน แต่ไม่อาจสู้คำพูดของพระเอกไม่กี่คำนี้ได้เลย ลู่เสือขี่ม้ามาถึง อีหวาเห็นเขากลับมาแล้วก็ดีใจ ลู่สือลงจากม้าวิ่งมาหานาง จู่ๆอีหวารู้สึกเจ็บแปลบที่หน้าอก ลู่สือได้ยินว่าตอนนี้นางเอกกำลังโน้มน้าวฮ่องเต้ด้วยดนตรีก็เป็นห่วง ขนาดตนที่เป็นคนสนิทยังไม่กล้าจึงรีบไปหานาง ขณะเดียวกันฮ่องเต้มาทวงคำตอบจากนางเอกที่เคยชวนเข้าวัง นางบ่ายเบี่ยงแต่ฮ่องเต้จะไม่ยอมอีก ลู่สือขอเข้าเฝ้า เมื่อฮ่องเต้เห็นเขากลับมาก็ดีใจ เพราะไม่ได้เจอกันนานถึงสองปี ตอนนี้ทรงตัดสินใจไม่ทำศึกไปเรียกอีกแล้ว อีกหน่อยจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันกับลู่สือ เพราะนางเอกกำลังจะเป็นฮองเฮา ลู่สือทัดทานว่ากลัวจะเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ เพราะตนเองเป็นแม่ทัพ หากนางเอกเป็นฮองเฮาอีกจะถูกครหาได้ว่ารวบอำนาจในราชสำนัก จึงคุกเข่าขอให้ไตร่ตรองอีกที หากไม่ยินยอมก็จะลาออก ก่อนจากฮ่องเต้มอบหมายให้ลู่สือสร้างกองทัพดุดันไร้เทียมทาน ดังเสือดาวกับเสือโคร่งเป็นอาวุธให้ต้าเซิง แล้วสั่งองครักษ์ฟ้านกับองครักษ์หยางติดตามลู่สือทำภารกิจฝึกทหารเพื่อยึดป้อมหัวเฟิงคืน อีกทั้งให้ทำกรอบพยัคฆ์เสือดาวไว้เป็นสัญลักษณ์ นางเอกเห็นฮ่องเต้ยอมเชื่อตามที่นางโน้มน้าวจึงหมดกังวล และจะกลับไปใช้ชีวิตริมทะเลสาบอย่างที่คิดไว้ แต่พระเอกเห็นคนขับรถม้าของฮ่องเต้คือเจ้าฉีหลง จึงรีบชวนนางเอกเข้าวัง เมื่อเข้าไปในห้องพบว่าฮ่องเต้ปวดหัวล้มลงสลบไป ทั้งคู่รีบเข้าไปดูบนตัวฮ่องเต้ มีกลิ่นหญ้าฝันโศกของเป่ยเลี่ย ที่ปกติไว้ใช้ปลุกสติ แต่หากใช้มากไปอาจถึงชีวิต พระเอกปั๊มหัวใจปฐมพยาบาล แล้วให้นางเอกไปตามหมอหลวง ทันใดนั้นหลี่ยงกับเจ้าฉีหลงกำลังจะเข้ามาในห้อง เจ้าฉีหลงยุแยงหลี่ยงทำงานในราชสำนักมานาน แต่กลับไม่ได้รับการยกย่อง หลี่ยงไม่ยอมทรยศต้าเซิง แต่ยามนี้ก้าวแคว้นระสำระสาย เจ้าฉีหลงคิดว่าการสร้างพันธมิตรกันไว้ ระหว่างต้าเซิงกับเป่ยเลี่ยจึงจะเป็นทางรอด ฮ่องเต้หยวนฉี่หัวแข็งควบคุมยาก แต่เป่ยอันอ๋องเป็นเหมือนลูกไก่ในกำมือ ดังนั้นจึงต้องการฆ่าฮ่องเต้ แล้วยกเป่ยอันอ๋องขึ้นเป็นฮ่องเต้หุ่นเชิด เมื่อหลี่ยงเข้ามาในห้อง เห็นฮ่องเต้นอนสิ้นสติอยู่ก็รีบปลอมราชโองการ นางเอกแอบอยู่จะเข้าไปขัดขวาง แต่ถูกพระเอกห้ามไว้ หลี่ยงกำลังจะประทับตรา จู่ๆฮ่องเต้ตื่นขึ้นมาทำท่าเซ่อเซ่อซ่าซ่า เห็นหลี่ยงก้มคำนับก็รีบคุกเข่าลงถามหาเสด็จพ่อ ซึ่งเป็นอดีตฮ่องเต้ เจ้าฉีหลงจะสังหารฮ่องเต้ แต่หลี่ยงห้ามไว้ เพราะเห็นว่าสติปัญญาฮ่องเต้ตอนนี้กลับไปเป็นเด็ก จึงคิดว่าเหมาะจะเป็นฮ่องเต้หุ่นเชิด ที่ดียิ่งกว่าเป่ยอันอ๋องซะอีก พระเอกบอกว่าเรื่องในราชสำนักย่อมมีคนจัดการ ตนและนางเอกเป็นเพียงคนธรรมดาเท่านั้น อย่าได้กังวลไป ระหว่างนั้นมีคนขี่ม้าผ่านมา พระเอกจึงดึงตัวนางหลีก จนทำให้หยกชิ้นหนึ่งตกลงไป เขาเห็นมันหน้าตาเหมือนกับหยกแตกที่ตนซื้อมา จึงถามว่าได้มายังไง ตนจำเรื่องราวที่ผ่านมาไม่ได้ จึงอยากให้นางเอกเล่าให้ฟัง นางเอกนั่งเศร้าที่พระเอกจำเรื่องราวในอดีตระหว่างนางกับเขาไม่ได้ ครั้งก่อนพระเอกก็จำไม่ได้ว่าที่บ้านเก่ามีต้นไม้ที่ร่วมกันปลูกกับเขา มาตอนนี้กลับลืมหยกที่เป็นคนมอบให้นางอีก หลี่ยงมาหานางเอกแล้วโกหกว่าฮ่องเต้ถูกคนเป่ยเลี่ยทำร้ายด้วยหญ้าฝันโศก จนสติฟั่นเฟือนกลายเป็นเด็กน้อย ท้องพระโรงเกิดความโกลาหล ฮ่องเต้ยังไม่มีบุตร มีเพียงเป่ยอันอ๋องที่เป็นญาติใกล้ชิดที่สุด จึงต้องการให้นางเอกเข้าวัง เป็นหัวหน้าข้าหลวงรับผิดชอบชีวิตประจำวันฮ่องเต้ นางเอกจึงคิดว่าเป็นโอกาสดีที่จะเปิดโปงความชั่วของหลี่ยงให้คนอื่นรู้ หลี่ยงบอกต่อ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา นางเอกจะต้องตัดขาดกับพระเอกเพื่อต้าเซิงและราษฎร นางเอกจึงตกลง พระเอกพอรู้ข่าวก็รีบมาห้ามนางเอก หากไปครั้งนี้เท่ากับไปตาย นางเอกบอกว่าตัวเองตายนานแล้ว สำหรับพระเอกนางคือคนไร้ค่าที่ไม่มีตัวตนในประวัติศาสตร์ เขาบอกว่ารักผู้หญิงคนหนึ่งแต่ไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ทั้งที่นางก็รักเขา นั่นเพราะนางคืออดีต ส่วนเขามาจากอนาคต เส้นทางที่เดินอยู่ต่างกันตั้งแต่แรกแล้ว พระเอกรั้งนางไว้ไม่ได้ ก็อยากจะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง นางเอกไม่ต้องการรู้ หากชะตากำหนดไว้ การไม่บอกนางก็ถือว่าเป็นความเมตตาอย่างหนึ่ง นางเอกนั่งร้องไห้ในรถม้า เมื่อสงบจิตใจได้ก็ถามอีหวาว่า ถึงวังหลวงหรือยังแต่ไม่มีเสียงตอบ จึงเลิกผ้าออกไปดู เห็นพระเอกกำลังขับรถม้าพานางหนี เขาไม่เข้าใจคนโบราณอย่างนางจะเห็นแก่ตัวบ้างไม่ได้หรือไง ความสงบสุขของใต้ล่าเกี่ยวอะไรกับนาง นางเอกตอบคำถามที่เขาเคยถามว่าอยากใช้ชีวิตอยู่กับเขาแค่ไหน นางเอกเองก็อยากไป แต่หากละทิ้งทุกอย่าง ก็ไม่อาจยับยั้งการกระทำของหลี่ยง ซึ่งยอมให้เป็นเช่นนั้นไม่ได้ นี่คือคำตอบของสตรียุคนี้ บางทีอนาคตอาจจะได้เจอกันอีก แต่ขอให้พระเอกอย่าได้หยุดยั้งนาง พระเอกหยุดม้าบอก ทุกครั้งที่ตนกลับมา ก็มีแต่คิดจะหยุดยั้งนางเอกยังไง ไม่เคยมอบความอบอุ่นให้เลย พระเอกจึงหยุดม้าพานางเอกกลับวังด้วยกัน แม้ตำแหน่งเสนาบดีจะโดนหลี่ยงแย่งไปแล้ว จะให้เป็นอะไรในวังก็ได้ ขอเพียงได้อยู่ข้างกายนางเอก จู่ๆเกิดฟ้าร้อง พระเอกรู้สึกเจ็บหน้าอก นางเอกคิดจะมอบตำแหน่งคนจดบันทึกในวังหลวงให้เขา หากโค่นล้มหลี่ยงสำเร็จก็จะได้อยู่ด้วยกัน ในโลกปัจจุบันพระเอกอยู่ในอาการโคม่า หมอและพยาบาลกำลังช็อตไฟฟ้ากระตุ้นหัวใจ พระเอกคิดในใจ ทำไมต้องมาเป็นตอนนี้ นางเอกร้องเรียกพระเอกแต่ไม่มีเสียงตอบ เพราะตอนนี้เขาไม่อยู่แล้ว แล้ว อี พี ที่สิบก็จบลง ติดตามเพลงรักพร่างกาล อี พี ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ